อยากจะรู้ตามวัยจะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นอะไรตอนสายร่างกายก็กลมแนบไอ้ตรงนุ่มนุ่มอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจนล้นคนดีแต่ก็สักทีไม่ลืมพระคุณ ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลที่มอบให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมจากพ่อยวนนะฮะ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์จ้ารำไว้ หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณเชิญคนแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ตามวัยจะเป็นของใครชายใดโชคดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า อยากเป็นอะไรตอนสายร่างกายก็กลมแนบไอ้ตรงนมนมอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจนหล้นคนดีแต่ก็สักทีไม่ลืมพระคุณ อาช่วงนี้สวัสดีลุงปัดถุงน่องแดงด้วยแล้วกันนะครับผมอ่า มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า รำวงกันต่อเนื่องเลยครับผมมาช่วงนี้พิเศษกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะ สามชาติกันต่อเนื่องเลยครับผมมาช่วงนี้พิเศษกับหนุ่มไอทองทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
จ้า
โดยเฉพาะลุงก๊อฟลุงก๊อฟ
ไปเรียกเขาลุงเขาโกรธเอา
อ่า เขาเป็นผู้ชายนี่แหละ
ต้องเรียกพี่ก๊อฟ
อ่าลุงก๊อฟมาถูกแล้วถูกแล้ว พี่เป็นนมไว้ทองยังก็น้องเหมือนดังมาตึก ลาจิตลาใจห่านถึก หยุดมาสักทียังลำพอ อาแต่ยังขาดละคู่ใจ ไม่มีสาวได้เพียงมองสาววัยรุ่นแม่คุณวัยทองตึกที่จับจองตีห้องใจอย่างว่า รักกับนมวัยทองเป็นคู่ครองน้องจะสบาย หนุ่มฉันอาจจะมีไฟ อายังมีลายละเกมรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นรองได้ทดลองก็ต้องติดใจนางเอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมบางบางเนี่ยผู้สอนทางกันแสนงามทางคืนมา รักเจ้าจริง ยิ่งมาหย่อนใจ ให้ตามไม้น้องนอนกลำกลืนจะถนอมจอมใจ มอบใจอุ่นให้รักให้วันยืน ไม่หวังเป็นวันคืนรักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส อาพี่เป็นนมลาไว้ทองยังขนองเหมือนดังมาตึก หัวใจเต้นละตึกตึกนับอ่านลึกอ่านลำละเนื้อคำบรรยาย โลกหลังเถิดเนื้อกลอยรักนมเหลือน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นคุณศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไวยทอง สามชาติจะกับพวกเราทีมงานเมืองเพชรกันแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้ โยกย้ายตัดหัวกันไว้ อารักเจ้าจริงนะมายิงมาหยัดใจ ให้สาวใบน้องนอนกลางเกลือนจะถนอมจอมใจ มอบใจอุ่นไอรักให้ควันยืน อาไม่วางเว้นวันคืนรักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส อาพี่เป็นหนุ่มลาไว้ทองยังขนองเหมือนดังมาตึก หัวจะเต้นตึกตึกนะ อาลึกอาลังเนื้อคำบรรยายโลกลันเหินเนื้อกลอยอารักกันนมละเหลือน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นคุณศึกให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไวยทอง
เอาทีนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมรถยนต์หมายเลขทะเบียนสามหกเก้าหกเพชรบุรีนะครับผมสามหกเก้าหกเพชรบุรี
ยอยักษ์ ยอยักษ์
ขยับรถด้วยแล้วกันนะครั
ยอยักษ์สามหกเก้าหก
บ ถ่ายมาไม่ครบจาน
อ๋ออ๋อเหรอ มา อามีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยโหนหัวจนผัวเธอตายละบอกอย่าไม่อายหน้าด้านหน้าคน มีผัวสองคนใช่ไหม โอ้โหสองคนพี่ก็ยังรัก เมื่อวานที่น้องแต่งงานมันมาแค่ผ่านจนทั่วถนนได้ยินเสียงโห่ละแม่พี่แทบสิ้นด้วยความบ้าบิ่นอยากจะกินรถยนต์ อภิบามาตั้งเจ็ดวันจะกินข้าวฟันละโหเยงโทคนเล่นนะขึ้นได้มันไม่สนุกราคาคนติดคุกเธอจะทุกข์ก็ต้องทนอามีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทนหัวจนผัวเธอตายและบอกอย่าไม่อายหน้าด้านหน้าคน โยกเข้าไว้โยกเข้าไว้เชิญจ้า ผัวตายเมื่อไหร่บอกด้วยนะ ผัวตายเมื่อไหร่บอกด้วย ไม่มีผัว แล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยโทษหัวจนผัวเธอตายละบอกอย่าไม่อายหน้าด้านหน้าทน ผัวตายแล้วอ๋อไม่เป็นไรฮะยังมีผมอยู่
เมื่อวานที่น้องแต่งงานหันมา พาไปทั่วไทยได้ยินเสียงหก ที่แถวดิน ความบ้าบินดังที่รถยนต์ รับบ้านละมาตั้งใจฟังจากคลิปข้าฟันละผู้หญิงทุกคน เลยนึกขึ้นได้ว่ามันไม่สนุกถ้าคนติดคุกถึงจะทุกข์ก็ต้องทน
อามีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยโทษหัวจนผัวเธอตายละบอกอย่าไม่อายหน้าด้านหน้าทน โอ้ย อาจารย์เจ้ามา
อีกสักหนึ่งรอบในตรงนี้ด้วยกันนะครับผมรถยนต์หมายเลขทะเบียนบอใบไม้ยอยักษ์สามหกเก้าหกนะครับผมบอใบไม้ยอยักษ์สามหกเก้าหกกราขยับรถด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า อ่ะ เมียมาแล้วเหรอเนี่ยอ่ะพกเมียมาด้วยเหรออ่ะพก
เมียมาด้วยล่ะชะพกเมียมาด้วยละเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย
บอกแล้วอย่าเขิมอย่าเขิมอ่า
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระแตงเอาเมียมาด้วยจะได้ความหล่อจะได้ความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมงั้นไม่เก็บเอาไว้ไม่ได้เป็นโสด หล่อจริงหน้าพี่หน้าโบด หล่อจังหน้าหนังยันสดแม่ถ้ามีรีโมทจะกดออกมาคนเดียวเสียดายจริงๆแม่หน้าพกมาด้วย พกเมียมาด้วยละฮะพกเมียมาด้วยละเนี่ยพกเมียมาด้วยละชะพกเมียมาด้วยละเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นมาเลี้ยไปได้ไปด้วยจะพาขึ้นห้องละละเขาละลงละห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ
ขึ้นห้างแล้วขึ้นเขาลง
อยากมีติดมือไว้สักคนนะถ้าเคยทำหล่นละเซ็ตเราแน่ละ รวยด้วยอร่อยด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจะตีตราเสียดายเงินน้อย
จะตีตรา
ไม่น่าพกเมียมา
หวายหัวมาหัวมา อ่า
พกเมียมาด้วยละพกเมียมาด้วยละเนี่ยพกเมียมาด้วยละชักพกเมียมาด้วยละเนี่ยแม่มาที่นี่ก็พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียวที่ได้ไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นละเขาละลงละห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยรู้ด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนละถ้าใครทำหล่นก็เซ็ตเราแน่เลย รวยด้วยอร่อยด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจะตีตราเสียดายเงินน้อย ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยละพกเมียมาด้วยละเนี่ยพกเมียมาด้วยละชักพกเมียมาด้วยละเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู
พี่ฝนพี่ฝน
จ้า
ผัวมาตามแล้ว
ว้ายแก พ่อฉัน
อ๋อ เออเบื่อไหมเบื่อไหม
เบื่อ
เออ ผมก็เบื่อเหมือนกันเอาเบื่อเมียตอนเนื่องกันเลยเว้ยอย่างนี้
ได้ข่าวว่าเราไม่มีเมียให้เบื่อแล้วไม่ใช่เหรอน้อง
ครับผมครับผม
เบื่อใครทีเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเบื่อมึงก็ได้เอา ว่าการขอตักทีจะดีไหม แม้มันตายจริงเนี่ยเมียผมเนี่ยจะข่าวล้อยังไม่คลางให้ดังก๊อก หรือฟังในกองที่หน้าตะคาที เบื่อเมียเพลียไปหมดทั้งใจถ้ารู้ว่าไม่เอาได้จะไม่ขอมี อาดาเราแต่เท้าโอกโรบึงบ้ายังตามหัวเฮืองไม่เคยเลือกที ว่าการขอสักทีจะดีไหม เมียใครๆจะเหมือนเมียผมเนี่ยลาตื่นมาละข้าวปลาไม่เคยหุง ซื้อแต่แกงข้าวถูกกินทุกที ลาตรงตังละใช้จางไม่กลัวเจ็บ ยีดแล้วแต่เชื่อได้ต้องขายที อ่ะเมื่อไรละมันจะตายสักที ดูวันชีติดนี้ตั้งล้านหนึ่ง พอพูดถึงเมียลามันละเหียในตัวยกให้เป็นเมียหลวงไม่ยังทำหน้าบึง ละแก่ละงานละตายอยากเหลือเกินตาทุกขอให้เดินบังเอิญล้มตึง อ่ะเหนื่อยใจจะคุยกับใครแล้วก็หึงนะ หึงที่ต้นหัวปูดหมดแล้วเนี่ยวันดีละคืนนี้จะมีเกียร์ดูที่เนี่ยดอนเตียจนหัวโน พี่เจริญกับวัยรุ่นทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมที่เบื่อเมียนะฮะ
อยู่ดีๆตื่นมาหัวก็ปวด
เอ้าเป็นไรเหรอ
ไปพึ่งต่อย
ลาตกละตังลาใช้จังไม่กลัวเจ๊ง คิดแล้วเดินละเชื่อได้ต้องขายที เมื่อไรมึงจะตายสักที หนูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่ง พอพูดถึงเมียลามาลาเหียลาในตวงยกให้เป็นเมียหลวงแม่ยังทำหน้าบึ้ง แค่กายละตายอยากเหลือเกินสาธุขอให้เดินบังเอิญลมตึง อันเหนื่อยใจจะคุยกับใครแล้วก็หึง ถึงที่สุดหัวปูดหมดแล้วเนี่ยวันดีและคืนดีจะมีเกียร์ดูสิเนี่ยโดนเตียจนหัวโน อะไรนะจ๊ะหัวโนเหรอ
เอาหมดรอบสามหมดรอบ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับหมดรอบสำหรับตรงนี้ด้วยนะครับนะกับแนวของลูกทุ่งย้อนยุคที่รำมาปะปนกันไปนะครับเรียกว่าเปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะครับในรอบที่ผ่านมากันด้วยนะครับนะไงก็ขอบคุณด้วยสำหรับทุกทุกท่านเลยทีเดียวนะครับนะตรงนี้เดี๋ยวให้ได้ทยอยลงกันก่อนแล้วกันก็ฝากงานของพวกเราสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะทางด้านท่านหลวงพ่อแดงนะครับนะวัดหนองเขาอ่อนนะครับนะวัดห้วยผากนะครับนะฝากมานะครับทางด้านของงานประจำปีปิดทองนะครับในวันที่สิบเก้า
ครับ ครับ อ่า
ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดธันวานะครับนะนะครับนะสามค่ำคืนด้วยกันนะครับนะสิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดธันวานั่นเองนะครับหรือว่าช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับนะงานประจำปีนะครับวัดหนองเขาอ่อนนั่นเองนะครับนะทางด้านของกัดหลวงท่ายางนะครับนะพบกับพวกเราทั้งสามค่ำคืนเลยนะครับสิบเก้า
ครับ อ่า
ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดธันวาด้วยนะครับนะทั้งรู้สึกว่ามีบรรยากาศของรำวงแล้วก็โบราณกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับในช่วงของปลายปีนะครับเรียกว่าหลังจากออกพรรษาไปแล้วว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับนั่นเดี๋ยวยังไงช่วงตรงนี้น่าจะหลังจากวันพรุ่งนี้ไปก็ช่วงของเทศกาลเข้าพรรษากันแล้วนะครับน่าจะเป็นบรรยากาศขาดตอนสักนิดหนึ่งนะสำหรับคอรำวงกันนะครับนะแต่ว่าก็ยังมีพบเห็นกันนะไปร่วมสนุกกันแต่ละสถานที่กันได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกับทีมงานของพวกเรานะครับมังเพชรโปรโมชั่นนะครับมีงานครั้งคาใดก็เรียกใช้กันได้เรียกใช้กันได้นะครับในรูปแบบของรำวงเพชรบุรีกันเนาะอ่ะยังไงช่วงนี้นะครับไม่ปล่อยเวลาให้เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดพอสมควรเพราะนั้น
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ปล่อยรอบกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับเอาใจคอร่วมสมัยกันต่อแล้วกันนะสำหรับรอบนี้นะครับน่าเรียกว่าแบบเนิบๆสบายๆกันไปนะครับสำหรับรอบนี้เริ่มจากน้องๆนั่นแล้วก็กับเมฆราที่ขอขึ้นมาจัดรวมๆให้ในรอบนี้กันครับ
ครับผม
เอาทีนี้นะจ๊ะรำวงภาคใต้ของเราคุณเพชรบองประชันด้วยแล้วกันนะครับผมเรียนเชิญหนุ่มรอสาวสวยเมืองเพชรบุรีทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะเอาใจวัยรุ่นไทยใต้ต่อเนื่องในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม มารำวงรำวงภาคใต้ตรงนี้เรียนเชิญครับผมเฮ้ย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  ชาชา